อืมดูทำหน้า กินพิซซ่าเป็นแล้วอั่งเปากินพิซซ่าเป็นแล้วอร่อยไหม
อืม อืม เอาระวังหกลูก
เปิดใจแล้วใช่ไหมอั่งเปา วันนั้นวันเกิดเพื่อนใช่ไหม แล้วหนูก็ไปฝึกกินพิซซ่าใช่ไหม กลับบ้านมาก็บอกว่ามามาครับมามาครับ ผมกินพิซซ่าไปแล้ว หน้าที่มันมีสับปะรดนะคะมามาไม่เชื่อเลยอะตอนแรกอะอันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อใช่ไหมเปา
อืม
อร่อยไหมอืมกินแบบดี
เออ
กิน
มาก
อืม
หั่นด้านเล็กๆครับ หั่นด้านเล็ก ๆ เข้าปาก เออ
เออ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบมามาเช็ดให้
ส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดถึงกินทุกอย่าง
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า มันแค่เนี่ยนี่ไงอะไรนะ
ผักของอบชีส
ผักขมโอเคอร่อยมาก
อืม กินจนเบื่อ
แต่แต่หนูไม่เบื่อ
จะเป็นป๊อปอายกินผักขมอบชีสเดี๋ยวจะปีนขึ้น เป็นป๊อปอายเคยดูหนังเคยดูนิทานเรื่องป๊อปอายไหมเดี๋ยวมาจะหาให้ดูป๊อปอาย
อ่า โอเคค่ะ
เอาไปกายละไม
อืม